MITSUBISHI TRITON นะคะคันนี้ผ่อนโคตรถูกทุกคนจ๋าผ่อนแค่ 4,600 เท่านั้นนะตลอดปี 65 เลยเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ด้วยนะจ๊ะใครที่กำลังมองหารถคอกผ่อนเบาๆผ่อนถูกๆนะคะตลอดปี 65 ทุกคนย้ำฟังไม่ผิดตลอดปี 65 เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์และคันนี้ผ่อนแค่ 4,600 เท่านั้นนะคะให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะโฉมหน้าสวยมากนะเพราะคันนี้เป็นรถปี 62 แล้วนะคะเป็นรถปี 2018 ทุกคนจ๋า ให้ดูเลยโฉมหน้าสวยๆแบบนี้ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ มาดูกันที่ล้อมาดูกันที่ด้านข้างค่ะ ด้านหน้านะคะคันนี้เป็นล้อกระทะแล้วนะ เป็นล้อกระทะแล้วนะ มีไฟเลี้ยวให้ที่ด้านข้างนะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำแบบนี้ตัดกับสีตัวรถคันนี้นะ ใครจองกับเนเน่วันนี้ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคัน มีคิ้วมาให้แล้วด้วยนะคะ ข้อขึ้นให้ใหม่เป็นข้อแป๊บประปานะ ใช้งานกันได้ยาวๆทุกคนค่ะใช้แล้วไม่เป็นสนิมนะ และนี่เลยด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นกระทะผ่านนะคะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเป็นยางมิชลิน XCD2 นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวจะไปก้มดูช่วงล่างด้านหลังกันจ้า มาค่ะก้มค่ะก้มค่ะก้มต่ำมาค่ะ ดูข้างล่างนะคะ มีแหนบมาให้แล้วมีโช้คมาให้แล้วและที่สำคัญมียางอะไหล่มาให้ด้วยค่ะ
บรรทุกได้กี่ตัน
ไปค่ะ ดูด้านข้างกันเลยคันนี้นะคะ ใครที่บรรทุกไม่เกิน 3 ตันคันนี้บรรทุกได้เลยชิวๆสบายๆและที่สำคัญผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ มาจ้ะดูภายในกันค่ะ ภายในคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นกระจกปรับไฟฟ้าแล้วนะ ทุกคนใครได้ไปนะ ใช้งานกันได้แบบชิวๆเลย ขออนุญาตดูเลขไมล์ฮะ คันนี้เลขไมล์แค่ 84,000 เท่านั้น 84,000 เท่านั้นนะจ๊ะ 84,000 กิโลเท่านั้นนะคะ มาดูกันต่อที่ห้องเครื่องค่ะ คันนี้ทุกคน คันหน้าไม่มีบิดไม่มีโค้งไม่มีงอนะคะ รอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดเลยจ้ะ ใครอยากได้คันนี้นะคะ รีบโทรเข้ามาจองได้เลยที่เบอร์ 097-423-6556 และเบอร์ 064-223-5656 นะคะ รีบโอนจองมาได้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า คันนี้ใครไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆเหมือนคันนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ได้เลยนะคะ โทรหาเนเน่ได้เลยเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนะคะ นึกถึงรถบ้านนึกถึงรถมือสองต้องนึกถึงเราค่ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีจ้า